เกตบ้านมือสองสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาหมู่บ้านเกศรินนะคะ ตกแต่งเสร็จเรียบร้อย ตั้งอยู่เอกชัย 119 เนื้อที่ 47.2 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 339 ตารางเมตร เป็นขนาดที่ว่าใช้พื้นที่เต็มเลยค่ะ บ้านหลังนี้เหมาะกับการอยู่อาศัยแล้วก็ทำออฟฟิศได้นะคะ ทางสัญจรเข้าออกสะดวกสบายค่ะ เพราะว่าหมู่บ้านอยู่ใกล้กับถนนใหญ่ หลังนี้ตกแต่งสวยนะคะ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอก มีจำนวนห้องนอนขนาดใหญ่ทั้ง 4 ห้องนะคะ มีห้องน้ำ2ห้อง 1 ห้องครัว ชั้นบนมีโดมด้วยนะคะ ระเบียงด้านบนนี้ก็เดินได้กว้างเลย โทรปรึกษาสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับการยื่นสินเชื่อให้นะคะ เรายื่นให้เต็มวงเงินค่ะ นี้ราคาประเมินสูงกว่าราคาขายเยอะนะคะ เกตบ้านมือสองดูแลลูกค้าทุกท่านครบวงจร ช่วงปลายปีนี้ราคาพิเศษค่ะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ ยินดีให้คำแนะนำและให้คำปรึกษาทุกท่าน มาค่ะ อยากได้บ้านสวยทำเลดีโทรหาเกตนะคะ เกตบ้านมือสองยินดีต้อนรับทุกท่านตามเบอร์ที่แนบไว้ให้ โทรหาเราได้เสมอนะคะ ท่านผู้ที่สนใจทั้งอาชีพอิสระและอาชีพประจำก็สามารถเป็นเจ้าของบ้านได้ค่ะ หากติดขัดหรือคิดว่ามีปัญหาใดปรึกษาเกตนะคะ เกตจะช่วยวิเคราะห์แก้ไขปัญหาให้ทุกท่านได้ การซื้อบ้านไม่ใช่เรื่องยากค่ะ เชื่อเกตเถอะ